เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่ครับตัวบ้านก็สวยสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย บรรยากาศโดยรอบก็เงียบสงบร่มรื่นครับต้นไม้เยอะ เป็นบ้านเดี่ยวครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวล้อมรอบด้วยสวนผลไม้ครับเป็นสวนเงาะนะครับ เนื้อที่1ไร่2งาน45ตารางวาตัวบ้านยังสวยเลยครับสภาพใหม่มาก มีถึง3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงกับอีก1ห้องครัวครับห้องรับแขกกว้างขวางห้องโถงใหญ่ๆตกแต่งไว้อย่างดีครับสวยหรูสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ด้านข้างติดถนนสาธารณะ ที่สวยทำเลดีอากาศดีน้ำไม่ท่วมครับแปลงนี้ ครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ครับส่วนผลไม้ต้นใหญ่ครับเก็บผลผลิตได้แล้วครับแปลงนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่นครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราช สนใจก็ติดต่อนัดหมายกันก่อนออกเดินทางนะครับได้ไม่คลาดกัน อยู่หลังสถานีรถไฟมะม่วง2ครับ การเดินทางสะดวกนะครับ10 นาทีถึงวัดพระธาตุ15 นาทีถึงศาลากลางจังหวัด 15 นาทีถึงเซ็นนะครับ สนใจก็สามารถใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ